มาถึงกลุ่มโรคที่สามแล้วนะครับ กลุ่มโรคกล้ามเนื้อและกระดูกครับ คุณกำลังมีอาการอย่างนี้อยู่บ้างหรือเปล่าครับ หลังปวดเอว บ่อยมากจนกระทั่งลุกนั่งลำบากนะครับ ปวดเข่านะครับ ปวดข้อแม้กระทั่งไม่ได้ออกแรงมากนะครับ และมีอาการชาที่มือชาที่เท้านะครับ บริเวณหลังก็ชาด้วยนะครับ รู้สึกตึงกล้ามเนื้อครับ เวลาเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกแป๊บๆครับ อย่าปล่อยอาการเหล่านี้ไว้นานนะครับ รีบพบแพทย์นะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะนำไปสู่โรคร้ายแรงดังต่อไปนี้ได้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นครับ สอง ก็คือเข่าเสื่อมเรื้อรังครับ สาม โรคกระดูกพรุนนะครับ สี่ กล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังครับ และห้า ที่น่ากลัวที่สุดก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตครับ หากคุณมีอาการเหล่านี้มาพบแพทย์แผนไทยที่คลินิกใกล้บ้านคุณได้นะครับ หรือมาพบที่ระตินัยคลินิกการแพทย์แผนไทยก็ได้นะครับ อาการเหล่านี้นะครับเกิดมาจาก การที่ระบบเลือดและระบบลมเราไหลเวียนไม่สะดวกนั่นเองครับ วิธีแก้นะครับแพทย์แผนไทยเราใช้ยาริดร้อน เป็นยาตำรับในบัญชียาหลักแห่งชาติด้วยนะครับ เช่น ยากระษัยเส้นครับ ยาแก้ลมอัมพฤกษ์ ยาธรณีสันตฆาต ยาผสมโคคาน ยาผสมเถาวัลย์เปรียง ยาสหัสธาราเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ บางคนก็มีอาการร่วมนะครับ เช่นกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อเป็นต้นครับ เราก็จะมียาตำรับที่ดูแลอาการข้างเคียงเหล่านี้ด้วยนะครับ ประการที่สามนะครับ การฟื้นฟูครับ ก็สามารถดูแลตัวเองได้ด้วยการออกกำลังกายนะครับ ใช้ท่าฤาษีดัดตนก็ได้นะครับ หรือมาที่คลินิกนะครับ ใช้วิธีการนวดรักษาที่ไม่ใช่การนวดผ่อนคลาย สี่ ปรับพฤติกรรมโดยการเลี่ยงอาหารแสลงเป็นต้น สรุปนะครับ สุขภาพดีสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นครับที่คลินิก ตอนนี้เว้นค่าแพทย์นะครับเดือนนี้คิดเฉพาะค่ายาสมุนไพรเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นที่ สองร้อย บาท ติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามหนึ่ง สามศูนย์ห้าสอง หรือ at sign ข้างหน้านะครับ ระตินัย dot clinic ครับ R A T I N A I dot แล้วก็จุดนะครับ แล้วก็คลินิก C L I N I C ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ